สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เรารวบรวม ห้า คำถามนะคะ เกี่ยวกับคนไทยในเดนมาร์กนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการเรียนต่อที่เดนมาร์กนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าคำถามและคำตอบมีอะไรบ้างนะคะ อย่างอื่นเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คลิปที่แล้วนะคะ เราทำแบบว่าเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะคะ คลิปนี้เราก็เลยหายไปนานเลยนะคะ เพราะคิดไม่ออกว่าแบบเราจะทำอะไรที่ทำคลิปอะไรที่มันมีประโยชน์นะคะ คืออยากออกมาคุยกับเพื่อนๆนะ แต่ว่าคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรที่มันมีประโยชน์นะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยทำเป็นคลิปที่มีประโยชน์ใช่ไหมเกี่ยวกับเอ่อ pædagog คนก็เลยเข้ามาดูค่อนข้างเยอะกว่าปกตินะคะ คลิปนี้พอจะทำออกมามันก็เลยยากหน่อยที่แบบ เอ๊ะ ฉันจะใส่ข้อมูลอะไรลงไปดีให้มันมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ เราก็เลยนะคะตัดสินใจนะคะ เลือกคำถามนะคะที่คนไทยนะคะเคยมาถามเราเกี่ยวกับประเทศเดนมาร์กนะคะ มาอ่านแล้วก็มาตอบพร้อมๆกันให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ เผื่อว่ามีใครที่กำลังสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะว่า เออ จะมาประเทศเดนมาร์กแต่ว่าสงสัยเรื่องเนี้ยเออ ฉันจะทำยังไงนะคะคำตอบคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาช่วยตอบคำถามให้นะคะ เป็นมุมมองของเราเนาะเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่อะไรนะคะ เป็นแค่คนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศเดนมาร์กนะคะแล้วก็มีประสบการณ์มาพอสมควรนะคะ ก็เลยมาช่วยมาช่วยตอบคำถามให้นะคะ ช่วงนี้นะคะเราก็เพิ่งฝึกงานเสร็จนะคะ ทุกคนก็พอหลังจากฝึกงานเสร็จเนี่ยก็กลับไปโรงเรียนแล้วคือพอเรียนอ่ะมันเรียนหนักมากแบบว่าเรียนตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะคะ ออกจากบ้านประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ กลับถึงบ้านประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ก็คือออกจากบ้านเป็น สิบ ชั่วโมงเลยนะคะ เรียนตั้งแต่เช้ายันเย็นเช้ายันเย็นเนี่ยหลายๆวันนะคะ เราก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาอัดคลิปให้ทุกคนดูเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้เรากลับมาแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เราเพิ่งไปเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ไป circus มานะคะ เซอร์ circus เหรอ ภาษาอังกฤษเออ คือภาษาตอนนี้ตีกันหมดแล้ว แต่ภาษาไทยมันน่าจะเรียกว่าละครสัตว์นะคะ แต่วันนี้พอเราไปดูมันก็ไม่ค่อยมีสัตว์นะ ไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมายในในเดนมาร์กหรือเปล่านะ ส่วนมากก็คือเป็นโชว์แบบคนแสดงนะคะ คนแสดงความสามารถอะไรอย่างนี้เนาะ เออ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ มาเจอกันที่คำถามแรกนะคะคำถามแรกนะคะ ถามว่าอยากมาทำงานที่เดนมาร์กนะคะ ต้องยื่นเอกสารที่ไหน ขอคำปรึกษาด้วยครับ ก็คือถ้าอยากมาทำงานที่เดนมาร์กนะคะ ยื่นเอกสารที่ไหนใช่ไหม ก็ขอจะตอบตรงคำถามก่อนนะ ก็คือยื่นที่ วี เอฟ เอส Thailand นะคะ ก็คือ วี เอฟ เอส นะคะ เป็นเอเจนซี่นะคะ ที่ทางสถานทูตต่างๆเนี่ยเขาจ้างมาเพื่อที่จะรับเอกสารเรานะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะยื่นวีซ่าทุกประเภทของประเทศเดนมาร์กนะคะ หรือว่าประเทศที่แบบ วี เอฟ เอส เขาทำงานให้นะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ วี เอฟ เอส Thailand นะคะ คือตึกมันจะอยู่ในกรุงเทพเนาะ เออ ก็สามารถเข้าไปได้ไปดูได้เลยนะคะ จะทำวีซ่าเยี่ยม วีซ่าครอบครัว วีซ่าทำงานมาที่เดนมาร์กนะคะ ดูที่ยื่นมาจากประเทศไทยนะคะ ดูที่ วี เอฟ เอส Thailand นะคะ เดี๋ยวเราขอเพิ่มประสบการณ์ของเรานะคะ เราเคยยื่นวีซ่าเอ่อ au pair นะคะ ตอนที่ยื่นวีซ่า au pair เนี่ย เราก็ไปยื่นเอกสารที่ วี เอฟ เอส นะคะ แล้วก็โทรไปจองคิวสัมภาษณ์กับเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ กับสถานทูตเดนมาร์กนะคะ แล้วก็ เราก็ไปสัมเอ่อสัมภาษณ์ที่สถานทูตเดนมาร์กนะคะ แล้วก็เราก็เคยขอประเภทเอ่อวีซ่าเยี่ยมนะคะ มาเยี่ยมสามีเนาะตอนนั้นนะคะ เราก็ส่งเอกสารที่ วี เอฟ เอส นะคะ แล้วก็เอ่อทางสถานทูตเขาก็จะโทรมาหาเรานะคะ แล้วก็สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ของของเรานะคะ ที่ยื่นวีซ่าสองครั้งที่ประเทศไทยนะคะ ก็มีประมาณนี้เนาะ ยื่นที่ วี เอฟ เอส นะคะ แล้วก็สัมภาษณ์กับสถานทูตเดนมาร์กในประเทศไทยค่ะ ต่อไปนะคะคำถามที่สองนะคะ พอดีทำงานราชการที่ไทยนะคะ แต่ลูก จะเรียนจบปีหน้าและตัดสินใจตัดสินใจว่าจะไปอยู่กับแฟนนะคะ เราจะอยู่และทำงานไปด้วยได้อย่างไรคะ วีซ่าแบบไหนได้ข่าวมาว่ายากมากสำหรับวีซ่าถาวรนะคะ ก็คือถ้าจะย้ายมาอยู่กับแฟนนะคะ ก็อันนี้ขึ้นอยู่ว่าเอ่อตัวเองจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ จะจดทะเบียนไหมหรือว่าไม่จดนะคะ แต่ว่าเอ่อวีซ่าที่มาอยู่แล้วก็ทำงานได้นะคะ ก็จะเป็นวีซ่าประเภทเดียวกับที่เราที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นวีซ่ารวมตัวกันของครอบครัวนะคะ ก็ สามารถยื่นวีซ่าได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าวีซ่าผ่านได้ ซี พี อาร์ number เนี่ย ก็สามารถจะทำงานไปด้วยได้เลยนะคะ เออ ก็ หาข้อมูลได้ที่ไหนนะคะ หาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ Nui Denmark นะคะ เรื่องวีซ่าครอบครัวคือเราเคยพูดไว้แล้วนะคะ พูดหลายรอบนะคะ เราทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เออ เผื่อใครๆยังไม่รู้เนาะ ก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆของเราได้เลยนะคะ เราจะเขียนว่า เออยื่นวีซ่านะคะ ขอใบอยู่ที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ใบไม่ใช่ใบอยู่ถาวรนะคะ เป็นใบอยู่ชั่วคราวนะคะ เราก็จะได้มาสองปีเนาะ แล้วก็หลังจากสองปีแล้วก็จะไปต่ออีกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พอเรามีเขาเรียกว่าอะไร มีเกณฑ์ครบอะครบที่จะขอใบอยู่ถาวรได้นะคะ เราก็ไปขอใบอยู่ถาวรทีหลังเนาะ แต่ว่าตัวนี้เป็นใบอยู่ชั่วคราวนะคะ ก็จะต้องไปต่อนะคะ หลังจากสองปีก็ไปต่ออีกนะคะ แล้วก็จะได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็ทำงานได้นะคะ เรียนได้นะคะ คือใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนคนที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ไปหาหมอได้ หาหมอฟรีค่ะ เออ ประมาณนี้เนาะ เออ ตอบ ตอบให้ตรงคำถาม <laughs> ต่อไปนะคะ คำถามที่สามนะคะ สวัสดีครับ พอดีผมได้มีโอกาสไปทำงานที่เดนมาร์กในเมืองโอเดนเซ่นะคะ ในเดือน April นี้นะครับ แต่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเบอร์โทรอินเทอร์เน็ตแพ็กเกจนะคะ พอดีจะแนะนำ เออ พอจะแนะนำได้ไหมครับว่าเบอร์โทรหรือแพ็กเกจไหนที่คุ้ม หรือควรที่จะสมัครไปหลังจากลงเครื่องครับ อืม อันนี้นะคะเราเองอะเราใช้ของ Libera นะคะ เราจ่ายเดือนละ เอ่อ สิบเก้าโครนเองนะคะ สิบเก้าโครนคูณห้าได้เท่าไหร่ สิบเก้าคูณห้าเท่ากับ ฮะ จริงเหรอสิบ สิบเก้าคูณห้าเท่ากับ เราจ่ายเดือนละ เก้าสิบห้า บาทนะคะ ที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ แต่เราใช้ของ Libera นะคะ แล้วเราก็เลือกแพ็กเกจของเดือนละ สิบเก้า โครนนะคะ มันก็จะมีประมาณแค่ ห้า จิกนะคะ แต่ด้วยความที่ถ้าเราอยู่บ้านอะเราจะมี Wi-Fi แล้วก็ถ้า เราไปโรงเรียนเราก็จะมี Wi-Fi นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้อินเทอร์เน็ตแค่ตอนที่ฟังเพลงบนรถไฟอะไรอย่างเงี้ย ถ้าให้เราแนะนำนะคะ เราแนะนำของ Libera นะคะ ซึ่งจะหาสามารถหาซื้อได้ตามสนามบินหรือว่าตามร้านค้าทั่วไปเลยค่ะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Libera นะคะ แล้วก็สั่งซิมออนไลน์ค่ะ แล้วก็ซิมก็จะมาส่งให้เราที่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะลำบากหน่อยถ้ายังไม่มีที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าถ้ามีที่อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถกดสั่งซิมในเว็บไซต์ได้ค่ะ แล้วก็ซิมก็จะส่งมาให้ตัวเองที่บ้านเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย ต่อไปนะคะเป็นเรื่องเรียนนะคะ ก็คือเป็นคำถามข้อที่สี่นะคะ ถามว่านะคะ ตัวเองเรียน Sport School นานไหมคะ Sport School ก็คือเป็นโรงเรียนภาษานะคะ เราเรียนประมาณ สอง ปีนะคะ เราเรียน พี ดี สอง นะคะ หรือว่า ดี ยู สอง นะคะ Dance School Dancer ทู เนาะ เออ เราก็ใช้เวลาเรียนประมาณ สอง ปีนะคะ แต่ว่าเราก็บางครั้งเราก็หยุดนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเราเป็น au pair แล้วบางครั้งเรา rematch เราย้ายที่อยู่อะไรเงี้ย เราก็หยุดเรียนบ้างนะคะ แต่ก็พอหลังๆเนี่ยเราก็ speed ตัวเองนะคะ แล้วก็สมัครสอบเองจ่ายเงินเองนะคะ ก็ คร่าวๆแล้วก็คือประมาณ สอง ปีนะคะ ก็เรียนจบโรงเรียนภาษาค่ะ ต่อไปเป็นคำถามสุดท้ายนะคะคำถามจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ ก็คือขอสอบถามค่ะ ถ้าไม่มีวุฒิปตรี คือเราไม่สามารถเรียนได้ใช่ไหมคะ ตัว pædagog นะคะ ถ้า ไม่มีวุฒิปตรีใช่ไหม สามารถเรียนได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องเรียนเป็น สอง การศึกษาแรกที่เราพูดนะคะ ก็คือเป็น pædagog ภาคปกตินะคะ หรือว่าเป็น meritpædagog นะคะ ตัว meritpædagog ก็คือเราต้องไปสมัครงานไปทำงาน แล้วก็มีประสบการณ์มาก่อนสัก สามถึงห้า ปีหรืออะไรถ้าอย่างลองไปอ่านเกณฑ์ดูนะ แล้วก็ค่อยมาสมัครเรียนเป็น meritpædagog ค่ะ แล้วเราก็จะเรียนจบเราก็จะได้เป็นบรรจุเป็น pædagog นะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ห้า คำถามนะคะ ที่แบบมาอย่างรวดเร็วเลยแบบว่าสั้นๆง่ายๆนะคะ แต่มีสาระให้ทุกคนนิดหน่อยนะคะ เออ แต่คือทุกคนอะบางคนอะแบบคอมเมนต์ด่าเรานะคะ ว่าแบบ ก็ใช่สิเธออยู่เดนมาร์กอยู่แล้วนู่นนี่นั่นเธอก็พูดได้สิอะไรเงี้ย แต่คือทุกคนเชื่อเถอะกว่าเราจะมาถึงวันเนี้ยคือเราเราเหนื่อยมามากเราตะเกียกตะกายมามากนะคะ กว่าที่จะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่ามาด่าเราเลยว่าแบบเธอได้อยู่เดนมาร์กแล้วสิอะไรเงี้ย แต่คือให้มองว่าแบบพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เรามาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะคะ คือเรามา เอ่อถ่ายทอดสิ่งที่เรารู้ให้ทุกคนและทุกคนก็มา แชร์อะไรทุกอย่างให้เราฟังได้หมดเลยนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนไม่ปิดกั้นนะคะ คอมเมนต์มาเลยนะคะ แต่ว่าแบบบางคนก็มาคอมเมนต์ด่าเอออันนี้ก็ ใช่เหรอไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เออลองคิดกันดูเองนะคะเออวันนี้เราก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้นะคะ ใครยังไม่ได้กด subscribe ก็กดให้หน่อยนะ กดให้หน่อยนะ มีคำถามอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตอบให้นะคะ วันนี้อาจจะตอบสั้นๆนะคะ เพราะว่าแบบเหนื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย